สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการทฤษฎีแบบเป็ดๆใน The Avengers ภาค Age of Ultron เนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่โทนี่สตาร์กเนี่ยเขาโดน Wanda นะครับกล่อมประสาททำให้เห็นภาพหลอนครับแล้วก็ทำให้กลัวไปต่างๆนะและทีม Avenger เนี่ยก็เจอเหตุการณ์นี้ทุกคน ซึ่งในโลกความจริงเนี่ยเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยมันก็เคยมีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกันครับ ย้อนกลับไปในปี 1988 นะครับเมริดิธมาลาเนี่ยเคยเข้าไปหาจิตแพทย์นะครับเธอเป็นนักเขียนข่าวนะครับแล้วก็เป็นคนเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิสตรี เธอได้เข้าไปพบจิตแพทย์นะครับเรื่องอาการเครียดจนนอนไม่หลับของเธอนะครับจิตแพทย์เนี่ยได้ทำการบำบัดเธอผ่านวิธีการสะกดจิตนะครับ แต่เธอกลับนึกถึงเรื่องในวัยเด็กขึ้นมาได้ว่าอ๋อเรื่องที่ทำให้เธอเครียดเนี่ยมันคือเรื่องที่ พ่อของเธอเนี่ยสร้างความเจ็บปวดไว้กับเธอ เธอถูกพ่อแท้ๆของตัวเองล่วงละเมิดในวัยเด็กนะครับ แล้วเธอก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับครอบครัวนะครับทำให้ครอบครัวเนี่ยแตกเป็นสองฝั่ง ครอบครัวของเธอแตกเป็นเสี่ยงเลยครับ ฝั่งหนึ่งเข้าข้างเมเรดิธมาลานะครับ แล้วก็เกลียดพ่อของเธอ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่ไม่เชื่อว่าพ่อของเธอทำเรื่องอย่างนั้น แล้วก็ทำให้ครอบครัวของเธอแตกลง แต่ว่าสิ่งที่มันช็อกกว่าในปี 1996 ก็คือว่าพอปี 1996 เนี่ย เธอได้รู้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นกับเธอ เธอเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง เพราะว่า ด้วยวิธีการสะกดจิตทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยมันสร้างความจำปลอมขึ้นมาให้เธอนะครับ มันทำให้เรารู้ว่า สมองของเราเนี่ยมันไม่ได้แม่นยำมาก มันถูกแบนออกไปนะครับ การรักษานี้หลังจากปีนั้นเนี่ยมันถูกแบนออกไป เพราะว่าในช่วง ทศวรรษ 1980 เนี่ยไม่ใช่แค่เมเรดิธมาลานที่มีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ผู้หญิงทุกคนเนี่ย ล้วนเจอกับเรื่องราวอย่างนี้ก็คือผู้หญิงหลายคนลุกขึ้นมาฟ้องลุกขึ้นมาทะเลาะกับครอบครัวตัวเองว่าเคยถูกข่มขืนในวัยเด็ก และทุกคนเนี่ยไม่ได้โง่หรือว่าโดนหลอกนะครับ แต่ว่า เหมือนคุณถูกจำลองความทรงจำขึ้นมาเลย เหมือนกับที่ Wanda ครับพยายามเอาความทรงจำของโทนี่สตาร์คขึ้นมา ซึ่งมันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่ว่าเป็นภาพที่โทนี่สตาร์คต้องเห็น เป็นภาพที่ทีมอเวนเจอร์ทุกคนต้องเห็นนะครับ นั่นแหละครับ feeling คล้ายๆกัน มันเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ 1980 ทำให้การสะกดจิตแบบนี้ถูกแบนออกไปเลยนะครับ อ่ะผมจะย้ำของกับคุณอีกทีนะครับว่าเรื่องที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ comic ไม่ได้เกี่ยวกับหนังหรือไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับมันเกี่ยวกับโลกความจริงว่าเอ้ยผมแค่มองว่าเหตุการณ์2เหตุการณ์เนี่ยมันคล้ายๆกัน ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยไอการสะกดจิตแล้วทำให้เกิดความทรงจำปลอมหรือว่าเห็นภาพหลอนขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง คือในหนังเนี่ย Wanda อาจจะใช้พลังครับอาจจะทำให้คุณเห็นภาพในอนาคตหรือว่าสร้างภาพหลอนขึ้นมาผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยอย่างผมจะยกกรณีของเมเรดิธมาลานขึ้นมาต่อนะครับคือ มันเกิดจากการที่ความเครียดเนี่ยมันกดทับเขามากๆนะครับ มันเกิดจาก เขาเนี่ย ทำเรื่องสิทธิสตรีเขาเจอคนที่โดนกระทำชำเรามาเยอะแล้วเขาก็คบกับแฟนสาวด้วยนะครับคือเธอเป็นผู้หญิงแล้วก็มีแฟนผู้หญิงแล้วแฟนของเธอเนี่ยก็โดนพ่อแท้ๆของตัวเองเนี่ยกระทำชำเราเธอตั้งแต่เด็กนะครับ นั่นเลยทำให้ความคิดของเธอครับมันสั่งสมเรื่องพวกนี้เอาไว้และเมื่อหมอเนี่ยพยายามรักษาด้วยการสะกดจิต โดยการพยายาม เอาเรื่องที่อยู่ภายใต้ความทรงจำของเธอหรือว่าเรื่องที่ถูกสมองกดทับเอาไว้ขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าสมองเนี่ยได้ทำการหลอกล่อเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาครับ เรื่องนี้มันสอนเรื่องนึงให้กับเรานะครับว่าบางอย่างที่เรามั่นใจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นเสมอไป เรื่องของสมองเนี่ยมันเป็นการทำงานที่ซับซ้อนแล้วมันก็เป็นการทำงานที่เก่งมากก็จริงแต่ว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมีความไม่แน่นอนอยู่ครับผมจะยกตัวอย่างให้คุณฟังง่ายๆนะครับ ในบางทีที่คุณทะเลาะกับคุณแม่เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าแม่คุณอ่ะโหดร้ายและทำเรื่องร้ายๆกับคุณมาตลอดคุณจะมองไม่เห็นเรื่องข้อดีของแม่คุณเลยแต่ว่าในทันทีที่คุณหายโกรธแม่คุณอาจจะได้ของขวัญชิ้นใหม่หรืออะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับแม่เนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าแม่ของคุณเนี่ยเป็นแม่ที่แสนดีคุณได้รับแต่สิ่งดีๆมาจากแม่มาตลอดเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นกับสมองคุณบ่อยๆครับมันไม่ใช่แค่กรณีกับแม่มันเป็นทุกกรณีถ้าเกิดคุณอยู่ในช่วงความคิดที่เป็นลบหรือว่าอยู่ในช่วงทุกข์ทรมานเนี่ย ไม่ว่าเรื่องไหนในชีวิตเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแย่ๆไปซะหมด แต่ถ้าคุณอยู่ในด้านดีหรือว่าช่วงที่ชีวิตคุณติดความคิดบวกหรือว่ามีความสุขนะครับ ไม่ว่าเรื่องไหนที่ผ่านเข้ามามันก็จะดูเป็นความคิดดีๆสำหรับคุณเสมอครับ สรุปนะครับจริงๆคลิปนี้มันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ comic หรือว่าเกี่ยวกับ wanda โดยตรงนะครับแต่แค่ผมกลับไปย้อนดูหนังมาแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันตรงกับเรื่องเรื่องนึงที่ผมเคยอ่านก็คือเรื่องของเมเรดิธมาลานเนี่ยแล้วมันก็ทำให้ ผมอยากเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกคุณฟังครับ เรื่องนึงที่เรื่องนี้ผมเอาไปประยุกต์ใช้บ่อยก็คือเวลาผมมีความทุกข์หรือว่า มีปัญหาเนี่ยผมจะไม่จมกับปัญหานั้นนะครับผมจะพยายามเอาตัวเองขึ้นมาสมมุติผมอกหักอ่ะผมจะเป็นคนที่อกหักแล้วจะไม่ฟังเพลงอกหักนะครับผมจะเปิดเพลงแดนซ์เพลงอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นสมองคุณน่ะมันเก่งกว่าที่คุณคิดแล้วมันก็ขี้โกงกว่าที่คุณคิดด้วยครับต่อให้คุณเศร้าแค่ไหนเนี่ยถ้าคุณไปกระตุ้นมันมากๆเนี่ยสมองคุณทำงานโดยพยายามให้คุณมีความสุขเนี่ยความเศร้านั้นก็จะบรรเทาลงนั่นเองครับ ถ้าคุณเป็นอีกคนที่อยากให้เรื่องราวในหนังหรือเรื่องราวในการ์ตูนที่คุณชอบตั้งแต่เด็กเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตจริงอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องของผมนะครับขอบคุณครับ